รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากชวนเธอ มานะมาเรียนด้วยกัน สายอาชีพอาชีวสัมพันธ์ อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง
สวัสดีครับกระผมจ่าเอกอภิคมแก้วละเอียด พิธีกรภาคสนามรายการคืนคุณให้แผ่นดินท่านผู้ชมครับวันศุกร์นี้มาชมโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร พร้อมสัมภาษณ์ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ชัยตาแสง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรครับ
ท่านผู้ชมครับ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรนะครับมีโครงการดีๆ โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ทั้งในประเทศของเรานี้นะครับมีด้วยกัน 30 แห่ง ในภาคใต้เรามีด้วยกัน 5 แห่ง มีจังหวัดปัตตานี นครศรีธรรมราช พังงา ระนอง และจังหวัดชุมพร ตอนแรกผมก็รู้สึกหนักใจครับ เนื่องจากเราสถานที่ยังไม่พร้อม บุคลากรยังไม่มี นักเรียนนักศึกษายังไม่มี ในวันนี้เราเปิดอาคารหอพัก และโรงอาหารนักเรียนนักศึกษา เพื่อรองรับนักศึกษารุ่นต่อไป โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ผู้ปกครองท่านใดที่ต้องการส่งบุตรหลานมาเรียนโครงการนี้ ค่าเล่าเรียนที่พักอาหาร เสื้อผ้ายูนิฟอร์ม ฟรีทุกอย่าง เราใช้เวลาเรียน 1 ปี เรามีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถที่จะคอยสอนน้องๆ ให้มีทักษะมีความรู้ที่จะไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ครับ โครงการนี้พระองค์ท่านต้องการให้น้องๆทุกคน มีอาชีพมีงานทำเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว พระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ปิดทองหลังพระ ตัวผมเองก็ระลึกเสมอว่าผมเป็นข้าราชการของแผ่นดิน เพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดินครับ
อยากชวน
คำสอนพ่อ ลูกผู้ชายต้องมีอาชีพ ลูกผู้ชายต้องสร้างบ้านได้ ลูกผู้ชายต้องทำให้ครอบครัวมีความสุข
อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง อบอุ่นจริงใจ เป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตัว
ก่อนผมจะได้เรียนที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร โครงการอาชีวะ สร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ผมได้สอบติดหมอ แต่ว่าค่าใช้จ่ายของนักเรียนหมอมันอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาท ผมได้สอบติดกับพี่2คน พี่สาวผม แกเรียนเก่ง ผมก็เลยเสียสละให้พี่ไปเรียนก่อน พ่อแม่ผมจะได้ลดภาระลงด้วย หลังจากนั้นผมก็ได้ search หาในอินเทอร์เน็ตว่า มีที่ไหนที่จะช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้บ้าง ผมก็เลย search ไปว่าโรงเรียนที่มีค่าใช้จ่ายฟรี มันก็ขึ้นเป็นโครงการขึ้นมาว่าโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ผมจึงได้โทรหาคุณครูบอยมา คุณครูบอยก็ได้บอกว่าให้มาสมัคร ผมจึงมาสมัครดู ทีแรกผมก็งงกับหลักสูตรว่า1ปีเราจะเข้าใจได้ไหม แต่ว่าหลังจากที่ผมได้มาเรียนจริง มันทำให้ผมได้เข้าใจว่า1ปีสามารถเรียนได้เข้าใจจริงๆ ทั้งคุณครู ทั้งวิทยาลัย ตัวโครงการทำได้ออกมายอดเยี่ยมมาก ผม ซาบซึ้งจากใจมาก อยาก ขอบคุณพระองค์ท่านที่ทรงให้โอกาสและเมตตาผมและนักเรียนคนอื่นๆ อย่างหาที่สุดไม่ได้ ผมไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ เพราะว่า ทุก สิ่งทุกอย่างที่ในหลวงท่านทรงให้ ไม่ว่าจะเป็น ค่าเทอม ค่ากิน ค่าเสื้อผ้า ค่าที่อยู่ ค่าที่พัก ต่างๆนานา ค่าอุปกรณ์ มันทำให้ผมซาบซึ้งมากจน พูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้จริงๆถ้าผมมีโอกาสผมอยากไปกราบพระองค์ท่านด้วยตัวเองมาก อยากกอด อยากกราบเท้า จน อธิบายออกไม่ได้จริงๆครับ